กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จรุ่นแรกนะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายอีสานนะครับเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ ท่านมีความแก่กล้าในสรรพวิชาในสายเขมรนะครับแล้วก็เดินทางธุดงควัตรมาที่จังหวัดเลยที่อำเภอผาขาวนะครับแล้วก็ท่านได้สร้างวัดขึ้นแล้วก็ เป็นที่เคารพรักศรัทธาของ ศิษยานุศิษย์นะครับผมตลอดจนถึงชาวบ้านนะครับผมที่อาศัยอยู่ในละแวกนะฮะเพราะว่าท่านเป็นพระที่มีวิชาอาคมนะครับผมสามารถที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้านในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาสมุนไพรหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ผีเข้าเจ้าศูนย์นะครับก็มาพึ่งพา หลวงพ่อแก้วในเรื่องนี้ก็เป็นอันว่า หายขาดจากความทุกข์ต่างๆนะครับแล้วก็ ในสมัยช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับผม ก่อนที่ท่านจะละสังขารไปนี่เรียกได้ว่าวัดไทรคำนี่หัวกระไดไม่แห้งท่านเป็นพระที่มีอภิญญาสามารถเรียกเหล็กไหลได้นะครับแล้วก็ มี อยู่อย่างหนึ่งนะครับผมที่ลูกศิษย์ที่เป็น ทหารแล้วก็ตำรวจนะครับผมตลอดจนถึงคนที่ ชอบทำงานในสายบู๊นะครับผมก็จะไปให้ท่านฝังเหล็กไหล ในร่างกายนะครับผมเพื่อที่จะอาศัยอานุภาพของเหล็กไหลในการ ช่วยให้อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดนะครับผมในส่วนขยายของ สมเด็จรุ่นนี้นะครับ ทีแรกก็ว่าจะแกะกรอบออกนะครับผมเพื่อความชัดเจนในการรีวิวนะครับแต่ว่า เห็นว่าเป็นการใส่กรอบแบบรุ่นเก่าเลยนะครับผมก็เลยขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆมาณที่นี้นะครับว่าจะ ไม่แกะกรอบออกนะครับ นี่ฮะเนื้อหามวลสารก็จะเป็นผงพุทธคุณต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นย่านว่านยาสมุนไพร ตลอดจนถึง วัตถุมงคลที่หลวงปู่นะครับผมให้ใส่ลงไปด้วยนะครับผมก็คือผงเหล็กไหลนะครับ เนี่ยเนื้อก็จะออกประมาณสีขาวอมเทานิดๆนะครับผมเนื้อหามวลสารเวลาลงกล้องส่องขยายเนี่ยจะเห็นได้ว่า เป็น เนื้อผงที่มีความพิเศษจริงๆนะครับผมแล้วก็มีความ เป็นแบบเฉพาะนะครับ เนี่ยก็จะนั่งบนฐานสามชั้นนะครับ ฐานหมอนฐานขาสิงแล้วก็ฐานเขียงนะครับผมด้านหลังก็จะ เป็นอักขระลายยันต์นะครับผม พุทโธนะครับแล้วก็ เป็นตัวนะแล้วก็เป็น เคาะตวัดยันขึ้นไปตรงนี้จะเป็นยันพุทธซ้อนในลักษณะนะโมพุทธายะนะครับ ตรงนี้เขียนวาระในการจัดสร้างเสาห้านะฮะถือว่าเป็นสมเด็จรุ่นแรกของหลวงปู่แก้ววัดไทรคำที่เป็นที่เสาะแสวงหาของศิษยานุศิษย์นะครับ นี่ฮะด้านล่างสุดก็เขียนไว้ว่าหลวงพ่อแก้วครับ เดี๋ยวจะให้ดู การเลี่ยมกรอบในสมัยโบราณนะครับผมการเลี่ยมกรอบในสมัยอดีตนะครับผมจะมีการเจาะรูไว้ด้วยนะครับผม ที่เชื่อว่าเป็นรูระบายอากาศนะครับผมแต่ความเชื่อของชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์นี่คือ ให้พลังพุทธคุณนะครับผมของ วัตถุมงคลสามารถออกมาได้นะครับผมก็จะมีการเจาะรูไว้ ด้านล่างนี่ผมก็เลย ถือโอกาสอนุรักษ์การเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบโบราณไว้เลย ก็เลย นำมารีวิว แบบที่ ไม่แกะกรอบนะครับผมเดี๋ยวถ้าได้ องค์ไหนที่ไม่มีกรอบพลาสติกนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้ศึกษาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขนาดของพระสมเด็จนี่ฮะไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมถ้าเทียบกับสมเด็จแบบมาตรฐานเนี่ยองค์ สมเด็จของหลวงปู่แก้วเนี่ยจะมีขนาดย่อมลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าเนื้อหาสีสันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมจะออกเป็นสีขาวอมเทานิดๆนะครับผมเนื่องจากจะมีมวลสารพิเศษหลายอย่างนะครับผมที่ บดผสมลงไป ในเนื้อพระนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น เนื้อหามวลสารเป็นเอกลักษณ์แต่ว่ารูปแบบที่เป็นพระสมเด็จนี่หลายๆสำนักก็มีการสร้างกันนะครับผมอาจจะ ยากไปสักนิดนึงถ้า เห็นเฉพาะรูปแบบของพระสมเด็จนะครับแต่พอพลิกมาด้านหลังนี่สามารถแยกแยะได้ออกได้อย่างชัดเจนนะครับผมเนี่ยฮะมี บอกชื่อหลวงพ่อแต่ว่าบางคนเห็นหลวงพ่อแก้วเนี่ยอาจจะนึกไปถึงหลวงพ่อหลวงพ่อแก้วที่อยู่วัดระหารไร่หรือหลวงพ่อแก้วที่อยู่ทางสายตะวันออกชลบุรีที่สร้างพระปิดตานะครับจะเป็นคนละองค์กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็เอาโดยสังเขปนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องโอ๋บ้านสวนพระเครื่องนะครับผมขอบคุณมากๆครับ